สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Thenui นะครับ หลังจากที่ ครั้งที่แล้วเปิดลังสุ่มเสื้อบอลไทย มูลค่าเป็นแสนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลนะครับสังเกตได้จากการ inbox มาหาผมนะครับ ก็เป็นเสื้อบอลนะฮะที่เราสะสมไว้นะครับก็ ถือว่าเราเอามาอวดเอามาโชว์กันนะครับก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนพี่น้องสายบอลไทยที่เป็นนักสะสมเสื้อฟุตบอลเนี่ยก็ มาขอซื้อเจรจาต่อรองบอกว่าอยากได้ตัวนั้นอยากได้ตัวนี้ไปก็ ยังบอกว่ายังไม่ขายนะครับก็ขอเก็บไว้ดูเล่นอีกสักหน่อยนะครับถ้าเบื่อเบื่อแล้วนะครับหรือว่า มีเหตุต้องใช้เงินนะครับ ก็จะเอามาขายนะครับเพราะว่าคนที่สะสมเสื้อบอลไทยก็จะรู้ว่าเสื้อแต่ละตัวเนี่ยมันมีคุณค่าน่าสะสมแล้วก็ มันมีมูลค่าทางการเงินได้นะครับบางคนที่แบบช่วงตกงานช่วงไม่มีงานหรือช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เพื่อนๆเราหลายคนเนี่ยงัดเอาเสื้อเก่าๆมาขายกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ใครที่เป็นสายเก็บเสื้อบอลไทยก็ น่าจะรู้นะครับว่าเสื้อมันมีมูลค่านะครับก็ในวันนี้นะครับก็ ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีนะครับที่จะ มาเปิดลังต่อไปเพราะว่าลังที่ผมสะสมเนี่ยมันมีหลายลังมากนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดลังที่2ให้ดูกันว่าจะเป็น ผมสะสมเสื้ออะไรอยู่ในลังที่2บ้างนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในลังที่2เนี่ยผมเก็บเสื้ออะไรไว้ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าพอได้มาปุ๊บเราก็จับจับจับใส่ ลังไว้สะสมไว้แล้วก็ไปตั้งตั้งตั้งซ้อนกันบางทีก็ลืมไปว่า อ่ะตัวนี้สะสมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตัวนี้ กูได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ตัวนี้ เมียกูอนุญาตให้ซื้อหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลังต่อไปจะเป็นลังของเสื้ออะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปยกลังก่อน อันนี้ลังที่2นะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างในสะสมเสื้ออะไรไว้บ้างนะมาลุ้นพร้อมกันนะครับ อ่ะมาเปิดเลยดีกว่า1 2 3โอ้โห ทีเด็ดเหมือนกันนะลังเนี้ยทีเด็ดเหมือนกัน ไม่ใช่เล่นๆนะลังเนี้ย อ่ะมาดูกันเลยตัวแรก ทีมชาติไทยไนกี้นะครับตัวนี้ ใหม่ๆเลยนะตัวนี้ แต่ว่า แกะไม่ได้แล้วเพราะว่า อย่างที่ สายเสื้อบอลไทยรู้กันดี ไนกี้รุ่นนี้คือ โลโก้แม่งไปก่อนเลยอ่ะ นี่คือความ เลวร้ายความแบบน่าเศร้าของคนสะสมเสื้อบอลไทยจริงๆนะครับเพราะว่า คือโลโก้ตัวนี้มันเป็น transfer ไง transfer แล้วมันแบบห่วยๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบตัวปักที่แบบว่ามันจะอยู่คงทนไงพอเป็น transfer งานแบบนี้มันก็เลยแบบ เนี่ย เละ ติดไอ้นี่ละติด ไอ้ตัวกระดาษห่อละ แกะมาไม่ได้แน่นอน แกะแล้วแบบหลุดแน่นอน อันนี้ก็เป็นว่า ทีมชาติไทยไนกี้นะครับรุ่นปี 2008 นะครับ รุ่นดังๆเนี่ยปีนี้นะครับ ตัวแรก ตัวที่2ตัวนี้ ตัวนี้ ทีมชาติ สิงคโปร์ทีมชาติสิงคโปร์คิงคัพที่ โคราชนะผมไปขอแลกมานะครับ player เลยนะตัวนี้เกรด player แกะได้ป่าวะ แกะให้ดูนะ ไอ้ตัวนี้แกะได้ โอ้ยตายแล้ว ต้องเบาๆหน่อยเพราะว่าไอ้นี่ไอ้พวก งานที่เป็น transfer เนี่ยแบบไว้ใจไม่ได้เลยนะ เพราะมีความเสี่ยงสูงที่มันจะ ละลายเนี่ยอ่ะให้ดู อันนี้นะคุณผู้ชม อันนี้ อันนี้ละลายเลยนะดูใกล้ๆเนี่ย แฟกไนกี้ละลายเลยนะครับอันนี้แฟกทีมชาติสิงคโปร์ ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ในเบอร์แท้ไนกี้นะครับไนกี้สิงคโปร์ ถ้าปลอมก็ไปโทษไนกี้สิงคโปร์แล้วกัน นี่เป็นแบบ player นะครับ player นักฟุตบอลใส่ของจริงนะครับ นี่เป็นลายเห็นลายไหมลายไหม ถ้าเป็นของแฟนบอลมันก็จะไม่มีลายนะครับมันก็จะเป็นแบบ ตัวลายผ้าของมันเรียบๆทั้งตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบทอขึ้นมานะครับทรง slim fit นะครับ นี่แล้วก็จะมีสแตมป์แบบนี้ ตัว player สแตมป์ในเสื้อนะครับจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบของแฟนบอลหรือว่าของปลอมเนี่ย มันจะมีสแตมป์แบบ ติดข้างๆนี้แทนนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับ นี่ก็ player อ่ะเก็บดีๆตัวนี้แยกเก็บก่อน เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากต้องค่อยๆเก็บตัวนี้ โอเค ต่อไปอ่ะ หลังที่2ตอนนี้LA Galaxy นะครับซึ่งด้านหลัง เดวิดเบคแฮมนะครับรุ่นนี้สมัยที่เบคแฮมย้ายไปที่ LA Galaxy ใหม่ๆนะครับ ซึ่งอ่ะนี่เหมือนเดิม ตัวโลโก้สปอนเซอร์ก็เริ่มละลายไว้นะครับมันก็เลยติดตรงนี้นะครับผมก็เลยเอาพวกกระดาษไขเนี่ย มาทำไว้เพราะมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ LA Galaxy นะครับเดวิดเบคแฮม ตัวนี้หมายป้ายห้อยราคาป้ายมันที่ 2,990 ตัวเกือบ 3,000 เลยนะตัวนี้ ขาด 10 บาทนะครับ ร้องไห้นะบางทีแบบเราเป็นนักสะสมเสื้อแล้วเสื้อแม่ง แบบเสียหายอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เสียใจนะคนที่รักเสื้อบอลนะครับ ตัวที่3อ่ะไม่3อ่ะตัวที่ตัวต่อไป วาเลนเซียนะครับ อันนี้ก็ไนกี้เหมือนกันเมื่อก่อนไนกี้ก็ดังผมก็ชอบสะสมไนกี้นะครับ วาเลนเซียนะครับทีมดังของสเปน อันนี้อังกฤษนะครับอังกฤษโอเว่นนะครับ อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้ว่าในลังนี้เป็นเสื้ออะไรนะ อันนี้เสื้อ นี่เสื้อทีมชาติ เดนมาร์ก ตัวนี้ โคตรพิเศษ บอกกันเลยว่าตัวนี้โคตรพิเศษเป็นเสื้อเกรด player ของ Adidas เป็นเสื้อที่ ให้ดู มาเนี่ย detail ดูที่ detail เป็นเสื้อที่นัก ฟุตบอลทีมชาติเดนมาร์กใส่มาใน King Cup โคราช 2010 นะครับ
Yeah!
10 คือตัวนี้ผมก็ไปขอเขาแลกมานะก็เอาเสื้อทีมชาติเราเนี่ยไปแลกมา เสื้อนักเตะใส่นะครับก็จะมี detail ตรงนี้ให้นะครับซึ่งเป็นรายการ King Cup เลยนะครับนี้ ขอไม่เปิดดูข้างหลังนะเพราะว่ากลัวจริงขอโทษที กลัวว่าแม่งแบบ ตอนนี้แบบไว้ใจไม่ได้เสื้อเก็บไว้นาน นี้ลังแมนยู <laughs> นี่ถุงแมนยูนะครับ ข้างในก็เป็นเสื้อเสื้อแมนยู เสื้อแมนยู ตัวนี้ ปีโรนัลโดที่แม่งแบบ โชว์ฟอร์มโหดๆนะตัวนี้ ใหม่ๆเลยอะ ป้าย2000 2006 50นะครับตัวนี้แมนยูเราแยกไว้ก่อน อันนี้แมนยูรุ่นอุลตร้า เรียกว่าเป็นรุ่นอุลตร้า อันนี้ก็ รุ่นแชมเปี้ยนลีกเป็นเสื้อยืดนะครับแมนยู อันนี้เสื้อแมนยูเหมือนกัน บาสเตียนสไตเกอร์นะครับตัวนี้ นี่เป็นเบอร์ของสโมสรเองนะไม่ใช่เบอร์พรีเมียร์ลีกนะครับ คลากันไปอ่ะฟังเนี้ย อันนี้แจ็คเก็ตแมนยูนะครับ แจ็คเก็ตแมนยู ตัวใหญ่มาก ไซส์ L ราคาป้าย 2,950 ไนกี้แท้นะครับส่วนใหญ่สะสมของแท้ทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ยูเวนตุสนะครับตัวสีชมพู ลังนี้น่าจะเป็นลังเสื้อ บอลนอกนะลังนี้นะ ก็จะมีอาร์เซนอล นี่เป็นเสื้อ training อาร์เซนอลนะครับ อันนี้เสื้อไชน่าลีกไชน่า เซินหัวฟุตบอลคลับ โอเคเจ้า อันนี้ บาเยิร์นนะครับบาเยิร์น ลายไม่เหมือนเสื้อเนี้ย คือการ เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆอ่ะผมไม่ดูลายเนื้อผ้า ลายเนื้อผ้ามันเหมือนเสื้อแบบ100 ปีทีมชาติไทยมากเลยอ่ะ ก็คือเป็นน่าจะเป็นแบบเทคโนโลยีเดียวกันอะไรเงี้ยฮะ นะครับประมาณนี้ ทีมชาติอิตาลีนะครับ รู้สึกลังนี้จะเป็นเสื้อบอลนอกนะ ก็ เรอัลมาดริดนะครับแชมเปี้ยนลีก นะครับ อันนี้อะไร อันนี้เป็นเสื้อ เปล่าไนกี้ เสื้อเปล่าไนกี้นะครับอันนี้เอาไป ใส่เล่นๆได้ เสื้อเปล่าไนกี้ ตัวนี้เอาไปติดโลโก้อุ้ยเชี่ยเพื่อนอะไรวะ เสื้อเปล่าไนกี้ติดโลโก้เป็นเสื้อซ้อมเทโลได้ตัวนี้นะครับ เซ็ตแมนยูมาอีกแล้ว มีเสื้อแมนยูไซส์ L นะครับ เป็นปีที่ Adidas กลับเข้ามาสนับสนุนแมนยูอีกรอบนึงนะครับก็ ตัวนี้สวยดีนะครับ รู้สึกถึงความเป็นแมนยูนะตัวนี้นะ <laughs> นี่เสื้อซ้อมแมนยู นะครับสมัยไนกี้ อันนี้เสื้อเปล่าไนกี้แล้ว เสื้อเปล่าไนกี้ ใส่เล่นๆไนกี้เนื้อผ้าเขาจะดีนะมันก็ใส่สบายนะครับ นี่เสื้อเชียร์ทีมเจลีก เวนฟอเรนโคฟูนะครับ ของใหม่เลยนะ ราคาป้ายเท่าไหร่เนี่ย 3,600 เยน 3,600 เยนก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท เสื้ออาร์เซนอล อาร์เซนอลรุ่นนี้นะครับ เสื้อรุ่นนี้คือมันจะเป็นเสื้อที่สโมสร BC เทโรเนี่ย มา DIY เป็นเสื้อสโมสรนะเขาก็เลาะตัวนี้ออกแล้วก็ใส่โลโก้ไปใส่โลโก้มังกรโลโก้ช่อง3ไปนะครับก็เป็นเสื้อแล้วก็มีโลโก้พันธมิตรอาร์เซนอลแขนซ้ายนะครับก็จะเป็นเสื้อ ลายนี้ใส่นัดชิงด้วยนะนัดชิง FA คัพปี 2009 นะครับ อันนี้ยูเวนตุส ยูเวนตุสนะครับ เสื้อเชียร์แมนยู เสื้อยืด ตัวนี้ได้มาจากเมื่อก่อนมันจะมีช็อปแมนยูอยู่ที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับคือทางเซ็นทรัลเนี่ยเขาได้ license จาก แมนยูมาเขาก็ผลิต พวกสินค้าที่ระลึกนะครับของแมนยูเนี่ยมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีขายมีช็อปหลายหลายที่เลยนะที่พัทยาที่ภูเก็ตที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้ช็อปก็ไม่มีแล้วนะเพราะว่า มันก็ปิดไปแล้วก็กลายมาเป็นช็อปตอนนี้เป็นช็อปลิเวอร์พูลแทนนะครับ ลิเวอร์พูลกำลังดังนะนี่ แล้วก็ โรม่า อันนี้ตอตตินะครับ เอฟเวอร์ตัน ครับ บาลักเชลซี ทีมชาติเยอรมัน บาลัก เสื้อซ้อม อาร์เซนอล นะครับ ไป นี่เสื้อ ปารีสแซงต์แชร์แมง ปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับ แล้วก็มีเสื้อซ้อมอาร์เซนอลอีก สีหนึ่งนะครับลายเดียวกัน นี่เสื้อ ทีมชาติโรมาเนียนะครับตัวนี้ผมชอบนะสีมันสวยดีสีเหลือง ยาวๆนะ อันนี้โรม่านะครับ รุ่นนี้ผมชอบนะตัวนี้ บอกว่าทรงเสื้อมันสวยดี รู้สึกนะกระต่ายจะยังอยู่ในชุดนี้มั้ง อันนี้ ซีปอโต้ นะครับ กวาเลสมานะครับ นี้ ทีมชาติ อะไรวะ เช็คปะ จำไม่ได้ละทั้งมันเถอะ <laughs> อ่ะแมนยู อันนี้แมนยูฉลอง100 ปีอย่างไงเนี่ยใช่ไหม100 ปีสโมสร นี่อ่ะสปอร์ติ้งริบบอนนะครับ รีบอกเมื่อก่อนรีบอกทำเสื้อฟุตบอลขายด้วยนะ แบรนด์รีบอกเมื่อก่อนดังมากครับมี โบตันนะอังกฤษก็มีโบตันมีแมนซิตี้อะไรเงี้ยครับรีบอกมีรองเท้าด้วยนะรองเท้าสวยเดียว ไลออนกิ๊กใส่อยู่นะครับ นี่เซลติก นี่ ตรงนี้เรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริด ก็ นี่แมนยูนะครับ นี่อะไรวันนี้โปรตุเกส โปรตุเกส นี่ทีมนี้ ลีดยูไนเต็ด ลีด สมัยอลันสมิธแฮร์รี่คิเวล มาร์ควิดูก้าครับตัวนี้ ผมชอบ รู้สึกว่าปีนั้นแบบแม่งเจ๋งมากนะทั้งตัวนักฟุตบอลทั้งแบบสโมสรอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็หลังจากนั้นก็โอ้โห ชิบหายไปป่วงไปสโมสร เสื้อประตูฟูลแลมนะครับ LG แล้วก็ปิดท้ายด้วยเสื้อ ทีมชาติแอฟริกาครับ นี่ ลังนี้ก็หมดแล้วนะครับ ดูเพลินๆไปแล้วกันนะครับลังนี้แป๊บเดียวเพราะมันเสื้อบอลนอกนะครับ นี่ก็ ขอบคุณทุกคน นี่ก็จบแล้วมันลังนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเป็นเสื้อสะสมเสื้อบอลนอกนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ลังนี้ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีคนมาขอซื้ออะไรมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือถ้าไม่ใช่สายบอลไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยเล่นสะสมกันนะครับแต่ก็ฝากเรื่องอันนี้การดูแลเสื้อเหมือนกันนะครับเสื้อไอ้เสื้อ ที่มันโลโก้อะไรเงี้ยหาวิธีดูแลกันดีๆนะครับบางทีแบบ เราก็ไม่รู้นะว่า มันจะละลายเอฟเฟกต์ไอตัว transfer มันจะละลายอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับบางทีแบบเสื้อมัน นะบางทีแพงๆก็น่าจะทำมาดีๆหน่อยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ช่องของผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ผู้สร้างงานนะครับจะได้ ไปลื้อๆลังเสื้อบอลมาให้ดูกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ฝากทางอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะครับใน เพจ Facebook นะครับเล่าเสื้อเป็นเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เสื้อบอลไทย ต่างๆนะฮะที่น่าสนใจไป ก็เดี๋ยวติดตามกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจในเพจบ้างยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ